นี่ครับน้องผม
เกมไหนดีวะ นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีหลุดสำเนียงเหนือออกนะครับ
น้องบอกวิธีถ่ายเลย
นะ
วิธีอัดคลิปอะ
วิธีอัดคลิปนะครับแค่ใช้เข้าไปในกล้องนะครับแล้วก็ให้อีกคนเล่นแล้วก็ เราก็ ถ่าย
ออกก่อนแล้วก็สอนวิธีก่อน แล้วก็สอนวิธีอัดแหละ
ครับผมสอนวิธีอัดคลิปนะครับมี2อย่างนะครับ นี่ครับถ้าเราอยากอัดนะครับก็กดนี่เลย
แล้วมันก็จะมีรูปกล้องนะครับ รูปกล้องที่
แล้วนะครับ เราก็รอแป๊บหนึ่งครับเน็ตไม่ค่อยแรง มันแรงแล้วนะครับแต่มันไม่ค่อยมานี่เองนะครับ
ตังก็จ่ายแล้วไม่เป็นมันเป็นอะไรไม่รู้ที่จะช่างมันเถอะ
กูว่าไม่เอาในนี้ละแส
เข้าไป
ครับถ้ามันจะมีใน YouTube นะครับ
ท่านผู้ชมต้องโหลดกล้องมาก่อนครับกล้องแบบนี้ครับ
นะครับ
นี่ครับ
เข้าไปนะครับหรือว่าจะโหลดใน YouTube ก็ได้ครับแต่มันเน็ตผมไม่ค่อยแรงอะครับ นี่ครับ ครับมันจะเป็นแบบนี้แล้วครับ แต่ที่จริงมันจะเป็นกล้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วท่านผู้ชม เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ นะครับ มันก็กลายเป็นแบบนี้แล้วก็ ท่านผู้ชมอยากอันนี้นะครับ ก็ นี่ครับมันจะกดนี่หลายๆรอบนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอลาไปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ปีแล้วครับ